อะไร
มา ป้าอะไรแล้วเนี่ย
นะ
สวัสดีค่ะ FC
สวัสดีค่ะ
ซื้อของเล่นให้เยอะๆเด้อ
น่ารักเวอร์ เวอร์มาก
เกียวสวัสดีครับก่อน
โอ้ยโตเกียว
เกียว
สิมาสร้างนะ
สวัสดีค่ะ
มานี่มานี่ก่อน
มีเด็กอยากไลฟ์สดแต่ไม่พูด มาค่ะมาไลฟ์สดเรื่องนี้ตะ
เอาอีก เอาใหม่ เอา ท้องมาเอาท้องมาเอาท้องมาค่ะ ยังไม่ทำยังไม่
เล่นกันมอมอแม่แม่ เอาติดกระดุมให้น้องหน่อยค่ะ
โอ้ย ลูกกับลูกยังอยากซะล่ะ
ยังไม่ได้ทำ
โอ้ย
อยากไลฟ์สดก็คุยกับ FC สิคะ โอ้
พวกโตเกียว เป็นเบาได้ยัง
ไม่ นั่งก่อน
เก็บไว้ อันนับเงินน่ะแอน
นะ
น่ะไม่ใหญ่นับเงินซุมื้อนั่นก็มื้อละบ่หลายเนาะมื้อละหมื่นมื้อละหมื่นกว่านะ
จ้ะ จ้ะ
อันต้นไม้อันสวยนะอันรักนะนี่ถ้าไม่กำไว้สิให้เติมอยู่จ้าสิ
โอ้สวยน่ารักนะ
เออสวยน่ารัก
เกียวสวัสดีครับก่อน
สวยน่ารัก
เออ
อยู่ในหนีบ่หนาวจ้าอากาศพอดีเปิดแอร์ได้ล่ะเปิดแอร์ซุมื้อ
ได้ไหมนี่
ยิตาทำอะไร FC ถาม
เก็บใส่ถุงไว้จะสิไข่ไหมวะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าไปไหนคะ
สิได้หลายปานไหน
เออ
คือพ่อ
ไปสวัสดีปีใหม่ที่ไหนคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
ใบไปแค่ซ้ำสะซ้ำ3 นิ้ว4 นิ้วนะแอนเขาเขียนมา รักนะ สวยมากๆจีบได้ไหม
เบิ่งหน้าโตเกียวเบิ่งรอค่ะละ
เอาใหม่ใหม่ใหม่
จีบได้ไหม จีบได้ไหม อย่างนี้ อย่างนี้ เป็นยังไงนะ
เกี่ยว
สวยนะ
เกี่ยวอันนี้หน่อย
อ่ะยิ้มรอก่อน
เกี่ยว
พี่น้องเบิ่งรอปะเป็นบ่าวค่ะ
เกี่ยว ยิ้มใหม่ใหม่
จะเป็นบ่าวตะเทิง
เอายิ้มใหม่
เสียคืออาปากก่อนให้ครับ FC ถาม เสียอารมณ์ดีครับ
มานี่มานี่ก่อนมานี่ มานี่ก่อน ยิ้มใหม่ครับ ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ให้แม่ให้แอร์ดูยิ้มใหม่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 ใช่ไหม
โอ้ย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  ยิ้มละ
ยิ้มเลย ทำอะไรอยู่อ่ะมาอยู่ทำอะไรอยู่
เล่นกันก็เป็น
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ เข้าไปเลยครับไปทำงานที่คอมพิวเตอร์นะครับมาเลย เอา
หายดีแล้วค่ะ กินปลาแดกได้แล้ว ตำเกี๊ยวเส้นปลาแดกเสืออย่างไร
จำเจียวแต่จำเสีย
จำเสย ว่าเป็นอย่างนี้ล่ะว่าขั้นเป็นอย่างนี้ล่ะ
อันตัว อีปีว่า อีปีมากิน ที่ตามมาคุณ มันก็ออกลูกเนาะ ใช่เขาสั่งลงเติบอยู่เด้มันออก กินอันนี้บอกว่ากินตาม
หัวลูกหัวสีฟาดเด้
ออกเป็นตาย่านไม่ถึงก็ได้
ว่า
สวรรค์เพิ่นหยอกกัน
กินอีหลีว่าแต่ มันเป็นอีหลีมันมีทุกกรอบค่อยดีลงโอ่งกัน
จ๊ะ อาจ๊ะ
อันนี้ว่าได้เป็น
ไหนจุ๊บพี่หรือยังจุ๊บพี่นิตาหรือยังจุ๊บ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 พี่ จุ๊บพี่
พี่
จุ๊บพี่ก่อน
เกี้ยวจุ๊บจุ๊บจุ๊บเกี้ยว จุ๊บ
จุ๊บพี่ก่อนจุ๊บพี่ เฮ้ยเอาไหมจุ๊บไหมจุ๊บไหม
แล้วจุ๊บมา
จุ๊บ อ่ะพี่จุ๊บน้องพี่นิตาจุ๊บน้อง
เกี้ยวช่วยพี่ขอจุ๊บหน่อย
เออไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวพี่ขอจุ๊บนะครับ
พี่ขอจุ๊บหน่อยครับ เฮ้ย
ตาม
ไม่เป็นไรครับ
ตามมา
หัวเพิ่นต่ำเยี่ยมสอบหันต่ำต่ำเพิ่นมา
มาค่ะจะมาแต่งหน้าดูนะคะ
สะออนคนจะได้ไปญี่ปุ่นเพิ่นจะไปญี่ปุ่นก็พอเพิ่น24 25 26 27 28ป้าก็จะไปเที่ยว
สองป้าก็จะไปเที่ยวกันค่ะ
อ้าวหนูอยากไปกับ
เอาหนูก็จะไปญี่ปุ่นไง
หนูไปญี่ปุ่นกับพ่อก่อนสิคะ
ป้าก็จะไปเที่ยวโอ้ยตายลูกข่อยไม่เป็นไรค่ะลูก
เพิ่นว่า แม่ทำพาสปอร์ตไว้แล้ว
โอ้ย นี่ตาเอามือออกเอามือออกก่อนหนู
No no no
จัดการดูป้า เดี๋ยวมานี่มานี่หาป้า มึงพี่น้องว่า ดูเก่ง
ญาติของเอื้อยได้แล้ว
เกี่ยวไป ไปไปไป ไปหาลุงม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 าแล้วลุงมาแล้ว
น่ารักมากค่ะ
ไปกินซูชิไหม
แก้
กินซูชิไปกินซูชิ
ว เล่นกับเอื้อยได้แล้วน้องก็ได้
กินชิ กินชิ
กินเค้กเลยกิน
จ้า
กิน
ไปนอนไปลูกไป คำแพง
เอา
คำแพงของ
กิน
เอ้ย
เอากล้องให้ตังเลยแต่จะเอากล้อง
ไม่หนูดู
โอเคอ่านเม้นด้วยนะคะ
เอาเดี๋ยวลูก
เกียวไปไหนลูก
แล้วขอดูหน่อยว่า FC ด่ากันไหม
เกียวไปไหน
ไม่ค่อย
เอาคุยกับ FC หนูนะ
มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่จัง
ค่ะค่ะอันนี้ไงเอาคุยกับ FC ค่ะ
ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ค่ะ
เอาคุยกับ FC ค่ะ
แต่ไม่ไป
เอา FC ไม่เห็นหนูเลยลูกอ่ะ
ได้ นะ แต่แป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูให้ดับโต๊ะก่อนนะป้า มีโต๊ะเด็กอยู่นะคะมีโต๊ะอยู่ มีโต๊ะเด็กค่ะ อุ๊ย
เอาคุยกับ FC ค่ะถาม FC กินข้าวหรือยังคะ
หนูจะแต่งหน้า ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ
แต่งหน้าไปไหนคะ
อุ๊ยแม่มาดูหนูด้วย
ใส่
เนี่ยเห็นไหม
ใส่
เห็นไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็น FC
ไม่อันแดงๆ
ไม่ใช่แม่ค่ะลูก
หน้าเหมือนแม่เลยอ่ะ
เออไม่ใช่แม่ค่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
เอา กล่องก็ผู้หายไปแล้วพี่จ้าไม่ได้เปลี่ยนเนาะ อยากก็อยากปีแล้วแก
ใครอะใครอะบ้า
ป้านี่แหละหน้าแหละปี
แล้วหนูไหม
หนูหน้าขาวอยู่กับป้าหน้าแหละ
เออป้าไม่ทาครีมเนาะ
ป้าทาครีมก่อนนะ
แล้วป้าทาครีมมันก็ขาวป้าเพราะว่าป้าแก่แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
ตอกย้ำเลย
ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ
สั่ง FC เลย
ที่ อุ๊ยหนูแต่งหน้าอยู่ค่ะ
เอาก็แต่งไปคุยไปค่ะ FC เห็นครึ่งเดียวเองนะ เอากล้องไปตรงหน้าหนูค่ะ
อ้าว
พี่ ไปตรงกลางหน้าหนูนะกล้องเออ อ่านคอมเมนต์ด้วย FC ว่ายังไงคะ พี่
อะไรอ่ะ
อ่านคอมเมนต์ก่อนคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์ด้วยค่ะ
อุ๊ย FC เขาบอกว่าเอาส่งหัวใจให้หนูด้วยขอบคุณค่ะ
บอก FC กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
กูก็เลยแชร์แล้วก็ไปดูกลุ่มที่แม่ไลฟ์สดเลยนะคะ แล้วก็ซื้อบัตรตั๋วด้วยนะคะ
เลิกค่ะ
เดี๋ยวไปดูพี่ลำไยก่อนนะคะบ๊ายบาย
เอายังไป
นี่นะคะมาแล้วค่ะ วันนี้มาถึงนะคะมาถึงว่าก็คือแบบ รู้สึกแบบ ปัดผมอยู่นะคะ จะไปปัดผมให้ดูค่ะแบบ
เดี๋ยวขึ้นมา
นะคะ คุณค่ะ ริตะ อาริตะ
เออเถา
นาริตะ อยู่โรงเรียน ร้องประเทศไทยไหมคะ ร้อง ไทยไหมคะ ร้องค่ะ ร้องไทยอยู่นะคะ คนไลฟ์มันแบบ สูงๆค่ะ
เป็นสาวไว้เอว
นี่คือคน สามมันมืดแล้วค่ะ ฝากจองตั๋วเลยนะคะ ฝากจองตั๋วแล้ว อ๋อเจมี่ปาตอมตั๋วแล้วใช่ไหมคะชูไหมคะ จะค่ะกดนะคะ ตา จะทาสีน้ำมาลานะคะ
จะ FC ไหมลูก
เอาก็คุยดู เมื่อกี้หนูอ่านคอมเมนต์เลยเห็นไหม
อีค่ะอันนี้ค่ะ
ป้าดูแลสมหน่อยจริง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
แก ตลกมากเลย
เป็นไรสด
ไลฟ์สดหนูกำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยไปญี่ปุ่นหลาย
ถ่ายเหมือนกันนะคะ
ไลฟ์สดค่ะแต่งหน้าไลฟ์สดค่ะ
นี่แหละอันแอน
ค่ะ
มันศูนย์ว่ามันสิฟ้องว่าอัน ผู้ใดกินอะไรในนี้เบิดนั่น
ค่ะ แต่
กล่องนี่ยังก็มืดเนี่ย
จากที่ว่าแสงขึ้นเพื่อ เอาขึ้นได้ไหมอ่ะ
ไม่มันอยู่ทั้งหุ่นหรือเปล่านี่ใครมา
โอ้ยจะบาดหนู แป๊บนึง
ไม่ลองไม่บ่
เจ้า
มันคือบ่อ้วน ฮะ คือมันดีแต่คือบ่อ้วน
ลูกนี่มันบ้านหน้า
เอาใหญ่ปานนี้บ่
เขาเป็นสาว
โอ้ เอาไม้ยาบ่กันน่ะคือใหญ่โอ้คืออัน ใหญ่ไว้แท้
บอใช่เพื่อนนาริตะเด้
ใหญ่แล้วตัวนี้บ่เห็นหลานสาวจักเที่ยเฮาก็เห็นอยู่อุ้ย เป็นสาวหรอ ตายตายตาย
นี่ตาคุยกับ FC เร็ว
เอาคุยกับ FC เร็ว
คือใหญ่ไว้แต่ฮะ
มีแฟนแล้วยังคะ
พูดมันก็เด้อบาดนี้
อ๋อ ไม่มีค่ะ
จักหน่อยก็สิ
พอวัน
ได้เคยไปอีพ่องแล้วติ
นาริตะ
เอา
มี นาริตะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เอา
เป็นผู้ชายค่ะใส่ชุดที่ ตอนเด็กนะคะเป็นผู้ชายแต่ตอนโตนะคะ
นี่ก็สิกัน
เป็นผู้หญิงค่ะ
โอ้ลูกเขาใส่ได้แล้วเป็นสาวแล้ว
แต่ก็แค่พูดเฉยนะคะว่าเพิ่งตื่นเลยค่ะตอนนั้น
เดี๋ยวโดนเติบแล้วล่ะเนาะ10 กว่าปีนี่
FC ค่ะกดไล
ปีแล้ว
ค์ โอ้ย
มอใดไป
FC กดไลค์ให้เหรอคะ ไม่ค่ะ พูด ค่ะ ค่ะ
ใหญ่ไว้แต่ยังไงก็
เป็นไข้ค่ะ ใครมีลูกเป็นไข้ด้วยนะคะ ไหลให้เลยค่ะ ก็เสียงคนโสด ขอเสียงคนโสด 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 ใช่ แม่แพรพราวเลยนะ
อย่าง
พี่ซันมาดูโดริตะไลฟ์สด
ที่การก็บ่ปวดหลาย
เหรอคะ
บ่เป็นนี่ที่ไหน ถือเขาจับได้เนาะอันเนาะ
ก็ไม่ค่ะ ก็เห็นพี่ซันตลอดค่ะ ในตอนไลฟ์ก็ไม่มีพี่ซันนะคะไม่มีรูปพี่ซันเลย จะถ่ายรูปให้ดูว่านาริตะถ่าย รูปนาริตะตอนนาริตะไลฟ์สดพี่ซันมาดูนาริตะไหมคะ ไม่ดูค่ะ ดูนะคะจะไปโทรศัพท์เค้กใหม่ค่ะ
ว่ามันตัก
อุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยหมีเนย เอาหมีเนยมาให้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ อุ้ยป้าจ๋าเมื่อกี้
จ้า
FC ส่งหมีเนยมาให้
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ ใส่น้ำนาลามากวันนี้ อุ้ยวันนี้ใส่น้ำนาลามาก รถ มา มีคนโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหลค่ะ
แกงตักออก
ค่ะ
ตัวสำคัญ
ฮัลโหลน้องค่ะ
เนี่ย
อ๋อค่ะ
เอา
อ๋อผมพอดีก็มาเสร็จค่ะโอเคค่ะ
ผู้นี้ก็อีก
ยังคุยอยู่เหรอคะ
คุยอยู่ค่ะ
อือหือ
อุ้ยพี่นะ
แต่
นานยกของอยู่
สงสารนาริตะโตเกียว
อุ้ยไลฟ์ไปถึงไหนแล้วคะแต่งหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
ยังไม่แต่งเลย
บล็อกเกอร์สาว
เอาไปอยู่เด็ก
อืแล้วก็ต้องทาลิปใช่ปะ
เดี๋ยวไปหาลิฟต์ก่อนนะคะแอตตี้
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงไปหาลิฟต์ใจนะคะ อันนี้ก็คือ FC ค่ะอันนี้ไม่ใช่ลิฟต์นะคะ นี่ไม่ใช่ลิฟต์นะคะนี่คือลิฟต์ นะคะ มาทาจะให้ดูว่าจะเป็นยังไง เรียบร้อย
เดี๋ยวจะเขาทกสให้ผู้ใดอยู่
แล้วไม่ฝาก
ยัง
แล้วไม่ฝาก
วันนี้
ก็ปิด
เราพูดดูพอดีแล้วค่ะ นั่นใครมาดูไม่มีรูป
นู่นก็ไป
จอมาดูเราเหรอ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่บอกป้าดีกว่า
โอ้ยจะอยู่อะไรสุด
ป้า ใครก็ไม่รู้มาดูหนู
ค่ะ
ไม่มีรูป
ขอบคุณค่ะเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมนาริตะค่ะไปขับเพลง FC ค่ะ FC รออยู่
ไม่ที่ใครก็ไม่รู้มาดูหนูแล้วก็ไม่มีรูปด้วย
ค่ะค่ะไปดูนั่งคุยเลยค่ะลูก ใครเข้ามาดูทำไมไม่มีรูปคะถาม FC สิ
ไม่มีรูปเลย
FC ค่ะทำไม FC ดูแล้วทำไมไม่มีรูปคะ
ใส่รูปโปรไฟล์หน่อยค่ะบอก FC สิ
หารูปโปรไฟล์หน่อยค่ะ อ๋อสัญญาณไม่ดีใช่ไหมคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเติมเน็ตให้นะคะ
อยากเป็นเพื่อนที่หลังอยากเป็นเพื่อนลูกคน
เติมเหมือนที่ FC อยู่
อุ้ยเดี๋ยวที่ตะหม่ำแล้วเดี๋ยวระเบิดบางแปดขวดละ วันที่ห้า
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
เอามาหนูไปเอามาหนูไปเอามาครับ เดี๋ยวไปเอามา ไม่เดี๋ยวไปเอามาลูกไป
ดูตอนเสร็จกันเลยค่ะแต่งไปแต่งมาก็เหมือนทีมไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลูกนี่ มาคุยกับป้า
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเที่ยว เอามาครับ
ฮัลโหล
แม่บอกมา
เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
ฝากแป๊บนึง
มามานั่งมาลูกมา มาลูกมานอนเร็วๆเลย
เสร็จแล้ว ป้าอะต่อไปป้าคุย F กับ FC ป้า ต่อไปป้าคุยกับ FC
เอาพี่ตังไม่คุยเหรอลูก
ป้าก็คุยกับ FC
ป้าจะเอาน้องนอนค่ะ
ป้าก็คุยกับให้ยายคุยกับ FC ก็ได้ ยายคุยกับ FC เลยเดี๋ยว
ว่าจังได อันเฮ็ดบ่เป็นเด้ตรวจบ่ฮู้จักได้ลูก
ใช้มันเหรอยาย
ฮะ
นี่ต้องพูดกับ FC
สวัสดีคะ
มันคือบ่เห็นโต่ลูก คือบ่เห็นโตคนสิเว้านำจังได
วันนี้อยู่บ้านค่ะนอนเล่นค่ะ
ไม่
เว้านำโลดบ่
สวัสดีปีใหม่นะคะ
พูดเลยก็ได้ค่ะอันนั้นไม่ใช่คนจริงๆอันนั้นคือในไลฟ์สดไม่ใช่คนจริง
ตึง
บ่
ใช่
นาริตาพ่อว่านาริตาเห็นลูกไม่พ่อยังไงพ่อเนี่ยสวัสดีค่ะพ่อก่อนสวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้ขอ
โตเกียวสวัสดีพ่อสิ
พ่อค่ะหนูขอแต่ง พ่อหนูขอแต่งหน้าไปดูหมอลำก่อนนะคะ
โอ้ยสาวจากบึงมาลำ
ไปดูก่อนนะครับ เราไปย่า
เกียวสวัสดีครับก่อน
เดี๋ยวขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าแต่งหน้าก่อนนะคะบ๊ายบาย
อย่าไปเด้
โอ้ยผมเงียตาน้องลูก
นี่นะครับ โอ้โอ้โอ้
คิดพอสักวัน
อย่าห่องแห้งนอนสินอน อ่ะเกียวหลับเลยครับเกียวจะนอนแล้วครับเกียวง่วงนอนมากเลย เที่ยงคืนแล้วท่านนอนเว้นอยู่
มันเป็นหยังก่อน
สวัสดี 1,000 ท่านนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
ตุ๊บ
ไปโลพอมัน
พ่อมาดูหนู ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายทวดก็มาวาสันยายทวดก็มาค่ะ
จ้าจ้ายายทวดก็มา
นอนเวรค่ะ ไม่มีเวียกค่ะ นอนเวร
บ่มีเวียก บ่มีเวียกมีงานนอน
ปีใหม่ก็ซ้อมเก่าแล้วล่ะพี่น้องจะสิไปไส กินหยังน้ำบานเขาก็บ่ได้ก็เลยบ่ไปไส
<laughs> ยายตรวจก็บ่มีเวียกอีหยังดอก มีแต่นอนกับ หยอกหลานเท่านั้นแหละ ให้ความอบอุ่นกับหลานเท่านั้นแหละขึ้นฮอด ขึ้นฮอดขึ้นฮอด ถามพอนี้เราบอกพอ
นั่นไงพี่โตมาแล้วลูก
แจ๊สพอนี้เราบอก พอมาซองสิบอก
วันดีพี่โตมาหาเพื่อน พี่โตมาเล่นด้วยคร
เอาเบิ่งพ่อเนี่ยไอ้ใส่พอไปแล้วบอก
ับ
ตัวเบิ่งโอ้ยเรายิ้มไปแต่เขา
จำไว้เด้อไผไม่รู้โปรไฟล์เป็นโจรนะรีบใส่เลยอาจารย์นาริตาว่าป้ามีใครมาดูหนูไม่รู้แต่ไม่มีรูปเลยนะป้าเพิ่นว่า เพิ่นบอกให้ FC ใส่รูปโปรไฟล์เด้เพิ่นว่า FC ไม่มีโปรไฟล์เลยป้ามาดูหนูเพิ่นว่า
เออ
พี่โตมาเล่นนำ
เออ ไปแล้วพอมันหนีแล้วสิ
นาริตา
ลูกหล่อพ่อรวยตัวนั้นบอกว่า
จังหน่อยสิพาไปซื้ออัน โอ้แพ้วพาว่าสิพาเล็กน้อยจับสลากมื้อแลง อันถ้าได้ไปซื้อของขวัญอยู่ สัวสิหัวสิได้จับบอดอ่ะ
เฮ็ดเศร้าก็บ่ว่า
ข่อยก็เมียข่อยบ่ได้ไปซื้อของ
เมียมันเคยไป
ปวดขาปวดแข้ง ป้าแจ๋วผู้ไม่เคยจมว่าเมื่อยพี่น้องข่อยเอาหลานข่อยบ่ได้เมื่อยเด้แต่ว่าถ้าให้ข่อยเฮ็ดแนวกินเฮ็ดเวียกข่อยเมื่อยโลด
อ่าน
เฮ็ดแนวกินกับเฮ็ดเวียกอัน ข่อยยืนเฮ็ดเนาะข่อยละปวดขามื้อนั้นเฮ็ดเวียกเบิดมื้อ ยืนล้างถ้วยเบิดมื้อมื้อนั้นปวดขาบาดนี้ คุณแม่ยังไม่ตื่นค่ะ สิได้ไปโลตัสอยู่จักหน่อยไปซื้อขนมมาห่อของขวัญให้เด็กน้อยจับ
มันเที่ยงแล้วบ่แม่นบ่
สิบ่ายล่ะ
อ้าว
ป้าแจ๋วกิน ไอติมได้บ่ค่ะ กินได้อยู่จ้าแต่ว่าบ่ทันได้กินกินได้อยู่ดอกมั้ง
อิหยังก่อน
ไอติม
ไอติม
กินได้อยู่ค่ะ
โอ้กินได้กินได้กินได้อยู่ค่ะโลก
สวัสดีป้าแจ๋วยายทวดและนิตาโตเกียวน่ารักมากขอบคุณค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณดาว154ดวงค่ะ ใช่อยู่ป้าน้องนาริตาบอกว่าโจรหรือเปล่าค่ะไม่มีรูปโปรไฟล์ กลับกรุงเทพเมื่อใดน้องอัน ป้าแจ๋วอันก็แพ้วผ้าจะได้พาเล็กหน่อยไปเที่ยวอันภูผาม่านจ้าที่แรกว่าจะไปญี่ปุ่นกะพอดีกับบ่ได้ไปเพราะว่าป้าแจ๋วบ่ไปเพราะว่าช่วงนั้นอัน แพ้ท้องว่าบ่เป็นแพ้ดอก ช่วงนั้นท้องก็เลยบ่อยากเดินทางก็เลยบ่ไปบาดนี้แพ้วพราวก็เลยจองตั๋วไปภูเก็ตบานภูเก็ตก็ว่าน้ำท่วมก็เลยบ่ได้ไปอีกก็เลยถิ่มตั๋วไป บาดนี้ ก็เลยว่าสิไปภูผาม่าน ไปภูผาม่านก็ไปนำอยู่ วันที่4ที่5ที่6แล้วก็วันที่7ก็จะ ให้ลูกเขียนขับรถไปส่งเด็กน้อยกรุงเทพนะจ้าบาดนี้ก็จะกลับมาเพราะว่า อันพอว่าหมอนัด ไปตรวจมดลูกวันที่11มกรา ก็เลยได้กลับมาก่อนแล้วก็จังจะไปกรุงเทพใหม่นะจ้า ผลเบิ่ง ก็เลยได้กลับวันที่11หมอนัดอยู่มุก คุณหมอนัดตรวจ ก็เลย อันไปส่งนาริตาแล้วก็โตเกียวก็จะได้กลับมาแล้วก็จะไปใหม่
เนี่ยกับแอนกับบักตองสิ
อืม
แม่ก็จะไปผู้บ้านมานผู้บ้าน
ข้อยก็ไปคือกันภูผาม่าน
ไปจังไร
ไปเที่ยวแล้วก็สิลวงไปส่งกรุงเทพแล้วก็จะกลับลงมาใหม่
เอาสิเลยไปกรุงเทพ
อืม แล้วก็จะมาใหม่ ก็สิไปส่งเจ้าพสิขับรถไป
ไอ้บ่ล่ะมันก็บ่ลงไปเต้ตี
สวัสดีปีใหม่ค่ะป้าสวัสดีค่ะ
ไอ้แจ๋ว
โมโห
มันบ่ลงไปส่งลูกมันบ่
ข้อยก็รู้เครียดน่ะสิครับไปส่ง FC ถามว่าป้าแจ๋วบ่แพ้ท้องติจ้าว่าซั่น <laughs> แสดงว่าเพิ่น เขาจะติดตามว่าเพิ่นจะรู้จักบ่
เออแพ้อยู่มือนึง
ยายทวดกลับสิ้นเดือนจ้า สิ้นเดือนมกรา
มันสิ้นไปไหนแล้วฝาก24ไปโลด
เอาเอฟต่อไปงานสมบัติหรอบ่เนี่ย
ฝากวันที่24ไปวันที่25
ย้ายประวัติไปตรวจที่กรุงเทพก็ได้จ้าจะได้ไม่ต้องเดินทางไปมาว่าซั่นจ้า
ได้ตัวจะกลับไปนั่นละ
เปิดเทอมรอบหน้าค่อยพาเด็กๆไปเที่ยว ต่างประเทศแม่นอยู่จ้าที่แรกก็ว่าจะไปญี่ปุ่นนั่นล่ะบ้านนี้ก็เลยว่าจะคล้องท้องก็เลยบอกน้องว่าบ่ไป จะไปภูเก็ตว่าซั่นบ้านนี้ไปภูเก็ตกับบ่ได้ไปนำเขาอีกแล้วเพราะว่าอันกินอาหารทะเลบ่ได้ เอาไปเอามาก็เลยบ่ได้ไปภูเก็ตพี่น้องก็เลยไปภูผาม่าน ไปภูผาม่านนี่ไปนำอยู่ ป้าเจ้าให้ยายทวดจับของขวัญได้ด้วย ติดตามป้าจะตลอดจ้าขอบคุณค่ะ
แค่ตัวสี่ครับ เช็ดวันที่24นี่ อีอาย
สวัสดีคุณอิทธิ
เอาเงิน
คุณอิทธิคือมีซีรีไปใส่คือมีซีรีค่ะ
ด่าอะไรไป มืดคัก
สวัสดีค่ะ โอ้ยอ่านซับนี่ก่อนนะจ๊ะขอโทษหาพี่เอาผ้าก่อน เดี๋ยวซับนี่ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ